Shu Daxia เป็นร้านที่มาจากเฉินตู เป็นร้านที่อร่อยมาก
ดูยิ่งใหญ่มาก
ข้างในเขาทำแบบเหมือนเมืองจีนจริงๆอ่ะมันดูอลังการงานสร้างแล้วก็งบในการสร้างนะ หลักแบบ
หลายร้อยล้านเอางี้
ตามฝาผนังก็จะเป็นลายจอมยุทธทั้งนั้นเลยอ่ะ
เท่มากเลยอ่ะ
โต๊ะเก้าอี้ทุกอย่างจีนหมดเลย เขาจะมีโชว์รำต่างๆ เป็นจีนๆตรงนี้เมนูเซตของเขานะโอ้โหชามเป็นอะไรที่แบบ
อ๋อเหรอ อืม อืม อืม
ราคาไม่ได้แพงอย่างที่คิด สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Dowtown Family
Downtown Family
วันนี้นะคะ พาชาบุกมาที่เฉินตู เรามายืนอยู่หน้าร้าน Shu Daxia ซึ่งต้องบอกว่าเป็นร้านที่มาจากเฉินตู เป็นร้านแบบที่อร่อยมาก
อืม ดูยิ่งใหญ่มาก
ใช่ ต้าเสียแปลว่าอะไรรู้ป่ะ
ไม่
แปลว่าจอมยุทธ เวลาที่เราเดินเข้าไปเนี่ยนะคะ เขาก็จะเรียกพวกเราว่าต้าเสียก็คือ
จริงเหรอ เหมือนแบบลูกพี่ลูกพี่อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เราเป็นจอมยุทธ ใช่ถ้าเกิดว่าใครแต่งตัวมาเป็นจอมยุทธอะแล้วเขาจะมีรางวัลให้ด้วย ถ้าเกิดว่าใครได้รับรางวัลแต่งได้แบบเวอร์วังอลังการงานสร้าง
จริงเหรอ จอมยุทธเขาแต่งตัวยังไงอ่ะ อ๋อพวกกำลังภายในแบบชุดยาวๆ
ใช่ถูกอย่างเงี้ย
ผมผู้ชายผมยาว
ชาถักเปียมาชาก็ม้วนหน่อย
ใช่เป็นชุนหลีใช่ป่ะอย่างเงี้ย
เนี่ยเนี่ยม้วนหน่อยอะไรอย่างเงี้ยพี่เคยมาแล้วหนึ่งรอบ วันนี้ก็เลยอยากพาชามากินเพราะอาหารเขาอลังการงานสร้างมาก เปิดตั้งแต่สิบโมงครึ่งจนถึงตีหนึ่ง
อื
นี่อยากชิมยัง
ม อยากชิมดึกๆก็มาได้
ข้างในเขาทำแบบเหมือนเมืองจีนจริงๆอ่ะมันดูอลังการงานสร้างแล้วก็งบในการสร้างนะ หลักแบบ
หลายร้อยล้านเอางี้
เดี๋ยววันนี้เอาหลานๆมาทานด้วยนะคะ เข้าไปเร็ว นี่เดินเข้ามาปุ๊บเจออะไรคะมังกร
มังกรทอง มีเงินมีทอง
แล้ว แล้วแล้วเจออะไรอีก
จอมยุทธไงนี่ไง
ถูกต้อง
จอมยุทธเขาแต่งตัวกันอย่างนี้
สีเข้ากับชามากเลยชาควรจะขึ้นไปอยู่บนนู้น
ใช่ ถ้าสามารถเป็นได้
แล้วตรงนี้คืออะไรรู้ไหม
เหมือนกลองยักษ์อ่ะ
เขาจะมีโชว์รำต่างๆ เป็นจีนๆตรงนี้แล้วจุดเด่นของที่นี่คืออะไรอีกอย่างรู้ป่ะ
อ๋อเหรอ น้ำจิ้มอร่อยมากเหรอ
น้ำจิ้มอร่อยมาก เขามีน้ำจิ้มแบบหลายสูตรมากเลยอะแล้วถ้าเกิดว่าเรามีพนักงานเสิร์ฟให้เขาไปปรุงให้อ่ะเขาจะมีสูตรเฉพาะ
จริงเหรอ อ๋อ แต่ละคนไม่เหมือนกัน
ถูก และน้ำซุปนะคะ เจ็ดอย่าง แล้วที่สำคัญนะ เขามีแบบน้ำซุปเฉพาะของประเทศไทยด้วย มีแต่ในประเทศไทยประเทศเดียว ที่เนี่ยมี สาม ชั้นด้วยกัน มีห้อง วี ไอ พี สิบห้า ห้อง สามารถรองรับคนได้ทั้งหมด สามร้อย กว่าคนเกือบ สี่ร้อย คน เพราะว่ามีทั้งหมด ห้าสิบห้า โต๊ะ
แต่ยิ่งใหญ่มากจริงๆทุกอย่างอ่ะ
ยิ่งใหญ่แล้วต้องบอกว่าเมนูเซ็ตของเขานะ โอ้โห ชามเป็นอะไรที่แบบเฮ้ย
อยากเห็นแล้วอ่ะอยากกินแล้วอ่ะ เราจะได้กินเราจะได้ลองแบบอู้หูปะ
ไม่ จะได้กินจะได้อู้หู แล้วที่สำคัญอะไรรู้ไหมคะ
โอเค
ราคาไม่ได้แพงอย่างที่คิด
ใช่เพราะเมื่อกี้ถามพี่ธัญญาเพราะว่าแบบหน้าตาดูยิ่งใหญ่ไฮโซ
ใช่ มันเป็นราคาที่จับต้องได้จริงๆ และเป็นแบบสถานที่หรูหราอลังการไป เราไปกันดีกว่า
โอเค ก็แค่นี้ก็อลังการแล้วเนี่ย
อลังจริงๆค่ะ ไปกันค่ะ
ย่าเขามีแบบ
จอมยุทธจอมยุทธค่ะ ตามฝาผนังก็จะเป็นแบบลายจอมยุทธทั้งนั้นเลยอ่ะ
เท่มากเลยอ่ะ
ดูลวดลายลวดลายเขาแบบฉลุเป็นลายจีนเป็นมังกร โต๊ะเก้าอี้ ทุกอย่างคือจีนหมดเลยค่ะ สุดยอดเนาะ
ใช่ยิ่งใหญ่มาก
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูชั้นสองและชั้นสามนะ ชั้นสองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนน้ำจิ้ม
โอ้ตักได้เอง อันนี้คือสูตรเหรอ
ซึ่งโซนน้ำจิ้มใช่ เขาจะมีสูตร เขาจะมีแบบว่าสองจักรพรรดิจอมยุทธน้ำมันงาดั้งเดิมหมาล่าเสฉวน งาขาวเสฉวนนี่
แล้วเขาก็บอกเลยว่าต้องกี่ช้อนครึ่งช้อนอะไรอย่างงี้เจ๋งอ่ะ
ถูก เขาบอกหมดเลย
เพราะว่าถ้าเราไม่รู้เราก็จะมาใส่ใส่มั่วๆเนาะ
ใช่ค่ะ
มันก็อาจจะไม่เลิศ
ใช่ค่ะ
มันยิ่งใหญ่มากดูนี่ดิ
นี่
ความเวอร์เวอร์เราชอบอยู่แล้ว
เดี๋ยวไปดูชั้นสามกัน อันนี้ชั้นสามแล้วค่ะคุณ
อืม
พินแพนด้าแพนด้าเขาเรียกอะไรนะ
แพนด้าเหรอ กังฟูแพนด้าเหรอ
กังฟูแพนด้า กังฟูแพนด้าก็เป็นอีกหนึ่งจอมยุทธ ส่วนห้อง วี ไอ พี อยู่ฝั่งนู้น
อันนี้อ่านว่าหนี
ทำไมรู้อ่ะ
หนีก็คุณไงชาเคยเรียนภาษาจี
หรอ แล้วอ่านได้ปะ
น อ่านไม่ได้แต่พูดได้วัวเหินเออตอนนี้หิวมาก
วอไอนี
พอไอ้นี่ I love you
แปลว่า I love you แล้วมีอะไรอีก
นี่เฮามาสบายดีไหมบอกว่าเหินเก้าซิงเลินซิหนีก็บอกว่าดีใจที่ได้รู้จัก
ก็พูดจีนได้
ได้ต่อราคาเก่งมาก
จริงเหรอต่อราคาต่อยังไงสมมติว่า
บอกว่าเหินกุ้ยอะเหินกุ้ยเหินกุ้ยแปลว่าแพงมากแต่บอกว่าเหินกุ้ยเดี๋ยวเขาก็ลดให้เอง
ฮันกุ้ยแปลว่า อันนี้คือห้อง วี ไอ พี ที่เราจะรับประทานวันนี้ยิ่งใหญ่อลังการจริงๆ
ยิ่งใหญ่ไป อะ เราจะอยู่ในห้องนี้เหรออันนี้เหมือนแบบเออเหมือนเรือนจอมยุทธเวลาเราแบบเอาใครมาดีลงาน
และตอนนี้อยู่กับหลานๆนะคะชื่ออะไรคะ น้องเทียสวัสดีค่ะสวัสดีคุณผู้ชมก่อนค่ะ ไคลี่ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะขี้มูกโชว์เลยค่ะและนี่ก็น้องไมร่าค่ะ
อ้าวแกจมูก
นี่เราเป็นญาติกันหมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือพี่คนโตน้องคนเล็กหลานๆแล้วก็ลูกพี่ลูกน้องของเรา
ลูกคนอื่น
ลูกคนอื่นลูกลูกคุณอา
ใช่พี่อา
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
หิว
หิวมากแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะขออนุญาตสอบถามนะคะต้าเสียมาประมาณกี่ท่านคะมาประมาณสามท่านนะคะขออนุญาตแนะนำหม้อน้ำซุปนะคะทางร้านเราจะมีหม้อน้ำซุปสามแบบนะคะ
นี่เลยค่ะเท่านี้เลยค่ะ ค่ะ
จะมีเป็นหม้อช่องเดี่ยวสองช่องแล้วก็สามช่องนะคะราคาน้ำซุปแต่ละช่องจะแตกต่างกันไปนะคะจะไม่เท่ากันนะคะจะมีเป็นน้ำซุปหม่าล่าเนื้อหม่าล่าผักกระดูกหมูคอลลาเจนน้ำซุปมะเขือเทศน้ำซุปเห็ดแล้วก็ต้มยำกุ้งค่ะต้าเสียสะดวกเป็นหม้อน้ำซุปกี่ช่องคะ
สาม
โอเค
หม่าล่าน้ำผัก
โอเค
น้ำซุปหม่าล่าผักนะคะ
อันนี้อะไรนะคะ
เป็นกระดูกหมูคอลลาเจน
กระดูกหมูคอลลาเจน
โอเค
ค่ะ
จะได้เสริมคอลลาเจน
เอาอย่างนี้
ได้
ต้มยำกุ้งก็ได้จะได้แบบหลายๆแบบดีไหมโอเคได้ค่ะ
แล้วแต่ชอบ ต้มยำกุ้งโอเคค่ะ
ได้ค่ะระดับความเผ็ดของน้ำซุปหม่าล่าผักค่ะ
เอาน้อยๆเนอะล่าเนาะเผ็ดน้อยๆเนาะดีไหมไม่งั้นมันจะมันจะ
โอเคโอเคโอเค
ไม่แล้วรู้ไหมมีความรู้เกี่ยวกับหมาล่าค่ะเขาบอกว่าหมาล่าเนี่ยเหตุผลที่เอามาทำเป็นน้ำซุปเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าคนจีนเชิญตูประเทศอะมันจะเย็นชื้นเขาก็เลยจะต้องหาสมุนไพรที่กินเข้าไปทำให้ร่างกายเราร้อนให้อุ่นนั่นแหละก็เลยเป็นที่มาของการ
คือ ข้างในอุ่น อ๋อ
กินหมา
แสดงว่าถ้าเราอยู่เมืองร้อนแล้วเรากินอะไรที่อุ่นๆเข้าไปมันใช่ไหม
ยิ่งร้อนเพราะฉะนั้นเอาเผ็ดมากเอ๊ะแต่เห็นว่ามีน้ำจิ้มที่แบบจะมีพนักงานที่เป็นสูตรของพนักงานแต่ละ
ตัวเรา
ใช่ค่ะ
คน
จะเป็นสูตรจอมยุทธพิเศษค่ะตาเสีย
วันนี้วันนี้จัดได้
ขอสั่งได้ปะ
ได้
ไหม
แต่ว่าของเอาแบบเผ็ดมาก
ค่ะ
ไม่เอาผักเลย
วาย
ได้ค่ะ
ไม่เอากระเทียมเลย
ได้ค่ะ เผ็ดมากไม่เอาผักไม่เอากระเทียม <laughs> ได้ค่ะ
อร่อยตรงไหนถาม <laughs> โอเคฉันจะรอชิม
ระวังร้อนนะคะ
ใหญ่มากมีหัวมังกรด้วย อืม
ตัวนี้เป็นไก่จอมยุทธหม่าล่านะคะ ตาเสีย
อ
เราต้องต้มใช่ไหมคะ
ื ม
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นซี่โครงหมักกระเทียมนะคะ ตัวนี้จะเป็นกุ้งขาวนะคะ ไข่กุ้ง handmade นะคะ ตัวนี้จะเป็นกุ้งหยินหยางนะคะ ตัวนี้จะเป็นสินค้าขายดีของทางร้านนะคะ
ค่ะ
ส่วนตัวนี้จะเป็นเส้นมันหวานค่ะ ซี่โครงหมูหมักหม่าล่าค่ะ ตัว
ซี่โครงหมูหมักหม่าล่า
ใช่ค่ะในซี่โครงหมูหมักหม่าล่านะคะ แนะนำให้ต้าเสียต้มในน้ำซุปหม่าล่านะคะ ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ นาทีนะคะ
อุ้ยงั้นต้องลงเลยไหมคะ
ใช่ตัวนี้ต้าเสียสามารถลงต้มก่อนได้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นชุดผักจีนนะคะปลากระพงขาวค่ะ
ค่ะ โอเค
ได้ค่ะ หมูทอดจอมยุทธแล้วก็หมั่นโถทอดนะคะ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
โอเคค่ะ ไส้เป็ดหิมะ
ไส้เป็ดหิมะค่ะ
ไส้เป็ดหิมะต้าเสียลวกทิ้งไว้นะคะ ในน้ำซุป สิบถึงสิบห้า วินาทีนะคะ แล้วก็ทานได้ค่ะ
อืม มันเข้มข้นมันร้อนแรงมันดุดัน <laughs>
อืม
อันนี้
ข้าวเหนียวทอดน้ำตาลแดงค่ะ
ขออนุญาตลงกุ้งหยินหยางนะคะ
ได้เลยค่ะ
อร่อยไหม
ว้าวพี่เอากระดูกหมูลงเลยได้ไหมเพราะมันต้องยี่สิบถึงสี่สิบนาทีแน่
กินอะไรดีคะกินนี่หรอ
นี่ดิฉันใส่ไปนะคะรอ
โอ้ย นึกว่าพนักงานค่ะ
ตัวตับหมูต้าเตานะคะ แนะนำให้ต้าเสียนะคะ ใช้ตะเกียบสอดเข้าไปในช่องรูตะเกียบเล็กๆนะคะ แล้วก็ลวกด้วยน้ำซุปนะคะ สิบถึงสิบห้า วินาที แล้วก็จิ้มด้วยพริกหม่าล่าด้านบนนะคะ
อ
ได้ค่ะพริกหม่าล่า
ื ม
นี่นะคะสิบถึงสิบห้าวินาที
น้ำจิ้มที่พี่ย่าสั่งเป็นน้ำจิ้มสูตรพิเศษเพราะฉะนั้นเนี่ย
เฮ้ยมันหล่นไปแล้วไม่ใช่อะไร
อะไรอะ ดูสิจะพูดอะไรไม่มีใครให้พูดสักคนเลยอะ
ตับหล่น เอาพูดเลยอะตับมันหล่นตกใจอยู่อะต่อ
บอกว่า น้ำจิ้มเนี่ยมันเป็นสูตรพิเศษอยู่เนาะ อยู่ต้องเติ่งอีเซียแปลว่ารอแป๊บนึงใช่ไหมใช่
Yeah I know โอเค
มันคือละ
ตับนะคะเขาบอกว่าเราจะต้องจิ้มตรงนี้อุ้ยมันจะเผ็ดมากไหมตายละ
เผ็ดมากค่ะ
จิ้มไปซะเยอะ
อืม
มีความเค็ม มีความเผ็ดแบบไม่ได้มากจนเกินไป แล้วก็มีความแบบมันๆของถั่ว
ตับมันมันเป็นตับที่ดีแล้วไม่เหม็นคาวด้วยใช่ไหมแต่ว่าหน้าตาเขาดูดีมากเลยเนาะ
ไม่เหม็นเลยค่ะนุ่มมาก หน้าตาดูดีไฮโซนี่เมื่อกี้ตอนที่เราเข้ามาที่บอกว่าสู่ต้าเสีย
อืมอะไร
ต้าเสียแปลว่าจอมยุทธใช่ปะ
ค่ะ
สูเมื่อกี้ไปถามมาแล้ว เขาบอกว่าแปลว่าชื่อเดิมของมณฑลเสฉวน
สู ชื่อว่า
สู
สู
ใช่
อ๋อก็เลยเป็นสูต้าเซีย
ใช่
อันนี้คือน้ำจิ้มสูตรพิเศษที่เขาทำให้เรา น้ำจิ้มที่เราบอกไม่เอาผัก แต่ว่าเอาเผ็ดแช่ชิมว่าถูกปากใช่ไหมพี่ธัญญาบอกว่าแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันใช่
ใช่ อุ๊ยหนูพูดภาษาจีนได้เยอะเลยเหรอ
อืม อร่อยนะชอบ
เฮ้ย เดี๋ยวเขากำลังจะมีโชว์
อืม
โชว์เขาจะมีนะช่วงบ่ายสอง
อร่อยมาก
สี่โมง หกโมง สองทุ่มค่ะ เด็กๆ อยากดูโชว์ไหมคะ
อุ้ยน้ำจิ้มเขาอร่อยนะ
เดี๋ยวจะชิมน้ำซุปนะคะ อันนี้เป็นคอลลาเจนกระดูกหมู นี่เลย อืม ดีมาก อันนี้นะคะเป็นน้ำซุปเผ็ดค่ะ สองซุปนี้สำหรับคนไม่ทานเผ็ดนะคะ น้ำซุปหม่าล่าค่ะ อันนี้เราเลือกน้ำซุปแบบเผ็ดแบบพริกน้อยอ่ะ แต่ว่าถ้าใครแบบกินเผ็ดกินอันนี้ก็ไม่ใช่ตัวนะ แล้วแต่ แต่เผ็ดไม่มาก คนไม่กินเผ็ดอย่างดิฉันค่ะกินได้
อร่อยมันก็โรจิ
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้จักเหรอ
อืม
อุ้ยนี่มันเป็นขนมเหมือน โบราณอ่ะมันจะเป็นแป้งทอดแล้วมันก็จะมีมะพร้าวแล้วมันก็จะมีงา มีน้ำตาล
อืม
อืม อ้วนมากรู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะต้องกินกันอีกยาวมากแต่ว่าเมื่อกี้ชาชาเห็นว่าคือเขาตกแต่งดีมากใช่อยากจะไปเดินเล่นถ่ายรูปเพราะชาเป็นสายคอนเทนต์อยู่แล้ว
ใช่ จัดไปเลยค่ะ
นะคะกินแล้วเดี๋ยวจะไปแล้วนะ อร่อยมากอร่อยมากจริง ไปดูโชว์แล้วเดี๋ยวโชว์จบเราต้องรีบไป ถือว่าดีนะคะ เป็นประสบการณ์ที่ดี เพราะว่านอกจากเรามาทานอาหารด้วยมันมีอะไรให้เราตื่นเต้นใช่ไหมตื่นตาตื่นใจแล้วก็เวลามาเทียก็จะแบบว่าเฮ้ยโชว์มาแล้วอะไรอย่างนี้ แต่โชว์เขามีทุกวัน เพราะฉะนั้นถ้าใครมาก็จะได้ดูแน่นอนนะคะ แล้วก็ตกแต่งอ่ะสวยมากใช่ป่ะเชียร์เหมือนอยู่จีนเลยป่ะ ชั้นสามมีกังฟูแพนด้าตัวใหญ่ยักษ์ด้วย สามารถไปถ่ายรูปเล่นได้
เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นด้วยเราหิวแล้ว
เดี๋ยวป้าย่านะจะทำนะคะเป็นน้ำจิ้มน้ำมันงาดั้งเดิมเราจะต้องใส่ต้นหอมครึ่งช้อน
นี่ชื่อต้นหอม
เอาแตงโมอ่ะเดี๋ยวนะก็จะวุ่นวายนิดนึงนะคะมากับหลานค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่วุ่นวาย
อ่ะหนูไม่วุ่นวายค่ะโอเคค่ะป้าย่าก็จะใส่ต้นหอมแล้วก็พริก แล้วก็ผักชีน้ำมันหอมครึ่งกระบวยน้ำมันหอยครึ่งหนึ่งกระเทียมครึ่งเสร็จแล้วอะแค่นี้เอง <laughs> มันน้อยนิด <laughs> หรือว่าเราตักน้อยไปไม่เป็นไรเดี๋ยวจะทำเมนูของตัวเองนี่เลยหอมเจียวแล้วก็ใส่ซีฟู้ดนิดนึง มะนาว กับพริก ต้าเสียธัญญาแปะไว้เลยเอาหน้าแปะไว้ด้วยไม่มีใครกล้ากินเลยค่ะ โอ้โหนี่ยังอร่อยอร่อยอยู่เลยอ่ะ
เนี่ย มันเลิศมากเลยอ่ะมันแบบ
มันรสมากจริงๆ
อื้อหยุดกินไม่ได้
ขออนุญาตนะคะ ตัวนี้เป็นเนื้อห่มพริกนะคะ แล้วก็จะเป็นยำเห็ดหูหนูค่ะ
อ้ายำเห็ดหูหนูอร่อย
ยังไม่จบพี่ล่าเอ้ยพี่ย่า
อันนี้เป็นอะไรนะคะ
ตัวนี้เป็นเนื้อห่มพริกนะคะ ต้าเสียต้าเสียลวกทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า วิก็สามารถทานได้
คือต้องบอกว่าที่เนี่ยหลายๆคนน่ะบางคนกลัวว่ามาแล้วราคาจะแพงมากเพราะว่าด้วย
ใช่เพราะดูจากข้างนอกอ่ะ
ใช่จากร้านมันอลังการเวอร์วังมากแต่อยากจะบอกเลยนะคะว่าราคาไม่แรง ไม่แพง ใช่ไม่ได้แพงอย่างที่คิดค่ะเพราะว่าถ้าเทียบราคากับคุณภาพอาหารที่มาเนี่ยโอ้โหมันคุ้มกันมาก
อืมอร่อยมาก
ค่ะว่าไหม ใครที่คิดว่าแบบเอ้ยจะมาดีไหมกลัวราคาไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัว คือคุ้มค่าแน่นอนนะคะ เพราะว่าหมูเขาแบบดีจริงๆ เวลาชาชาชอบกินหม่าล่าคือกินหลายที่ แล้วก็อันนี้ก็คือชอบนะ รู้สึกว่าชอบเป็นพิเศษ
อือหือ
ไม่ได้แบบว่าทั่วๆไป
อือหือ
หมูดีลูกชิ้นกุ้งคือดีมาก ถ้าใครมาต้องสั่งนะคะ อันนี้ favorite เลย
เป็นไงคะหนูชอบไหมน้องเคลียร์
อร่อยมากสุดที่หนูเคยกิน
อร่อยมากที่สุดที่หนูเคยกินเด็กไม่โกหกค่ะใช่ไหมคะคุณแม่เด็กไม่โกหกอร่อยมากแล้วก็สถานที่
ใช่ค่ะอร่อยมาก อร่อยมาก
ถ้ากินเข้าไปมันจะกินปาก
วิธีการมาไม่ยากเลยเพราะว่าอยู่ที่
อร่อยมาก
ซี ดีซี ค่ะเลียบทางด่วนสามารถที่จะมาแล้วที่จอดรถคือเยอะมากที่จอดรถสบายสบายเลยนั่งแท็กซี่มาก็ได้ ใครที่จะนั่งรถเมล์มาก็ได้
เปิดสิบโมงครึ่งถึง
ถึง
ตีหนึ่ง
ใช่
เก่งมาก
แต่ว่าถ้าใครหิวตอนกลางคืนก็คืออันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเพราะว่าร้านอาหารส่วนมากเขาไม่ได้เปิดดึกมากแต่นี้เปิดถึงตีหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ทานได้เต็มที่ไม่ต้องกลัวอ้วนค่ะ
แต่ว่าวันนี้ค่ะหมดเวลาของรายการ Dowtown Family แล้วนะคะเดี๋ยวเรายังคงจะกินกันต่อด้วยความวุ่นวายและอร่อยอร่อย
วุ่นวายมากค่ะเป็นเทปที่วุ่นวายที่สุด
ใช่ค่ะแต่ว่า
ไม่มีใครโฟกัสใครใดๆ
แต่ว่ามันเป็นเทปที่มีความสุขนะเพราะว่า
ใช่
กินอย่างเดียวเลยตอนนี้
เรามีหลานๆมาแล้วตอนนี้หลานๆเอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไปกินสดๆแล้วส่วนใครอยากที่จะมาทานนะคะแนะนำว่าถ้ามาช่วงกลางวัน
อืม
ก็คิวจะไม่เยอะถ้ามาวันธรรมดาคิวก็จะไม่เยอะแต่ถ้าช่วงเย็น ก็แนะนำให้จองมาค่ะ
เราจองที่ไหนคะ
ที่แอป คิว คิว ได้เลย
อ๋อโหลดแอปแล้วมันก็จะมีร้านร้านแล้วก็กดจองได้เลย
ตอนนี้สะดวกสบาย ใช่ค่ะอยากแนะนำให้มานะรับรองติดใจแล้วก็คือวัตถุดิบดีมากอร่อยมาก
จริง เสียงสูงมาก
<laughs> ก็มันจริงๆมันอร่อยจริงๆค่ะมาแล้วติดใจค่ะ
ติดใจไหมคะ ติดใจอะไรคะ
เมื่อกี้คนนี้บอกอร่อยมาก
เหมือนจีนเลยเหมือนมาอยู่จีนเลยเทียบอ่ก
ใช
หากำแพงก็มีแต่เลข
ใช
ใช่อ่ร่อยมากใช่ไหมคะไฮดี้ก็อร่อยมากใช่ไหมคะ
อร่อยใช่ไหมคะ
นี่อย่างที่บอกเด็กไม่โกหกนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะนั่งกินกันต่อแต่ว่าเราต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนกลับมาเจอกันใหม่นะคะวันหยุดนักขัตฤกษ์หน้าเวลา
ใช่ค่ะ
เก้าโมงห้าสิบ
ใช่แล้วที่ช่อง
ทางช่อง
อมรินทร์ทีวีสามสิบสี่
ถูกต้องวันนี้ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีก่อนสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
เก่งมาก
ตอนนี้เป็นร้านที่เป็นของคนไทยไม่ได้มี branch จากที่อื่นด้วย
มาจากจีนนี่คะเฉินตู
อ๋อคือมาจากจีน
ชาชาอยู่ไหนมา
ชิชานึกว่าไม่ใช่ชิชานึกว่าแบบว่าเหมือนมาจากจีนแล้วจริงๆมาจากจีนจริงๆ original
ไม่ใช่ มาจากจีนค่ะเป็น original จากเฉินตูค่ะและเป็นแบรนด์ที่ดังมาก
โอเค โอ
ดัง้มากจริงๆ
Amarin Tiwi.